เจอกันอีกกับคลิปที่สองครับกับช่องไพฑูรย์คนรักแม็กโคครับเมื่อนี้ผมมีในพี่น้อง นานๆได้เจอแบบนี้กันครับพี่น้องครับ ดูกันไปยาวๆครับ พบกับ HJ 135ครับ อยากมีเสียงโหลดหน่อยครับพี่น้องครับ คลิปนี้ดูกันไปยาวๆครับพี่น้อง เด็กใหม่ครับเด็กใหม่ครับ นี่เด็กใหม่ นี่เด็กใหม่ครับลูกเมียไม่มีครับ
สดสด
เนี่ยสดติดต่อได้มั้งได้ ที่เฟียสไม่ไล่วะ
ติดต่อได้ทาง ผู้ไล่เลยครับ
นานจะได้เจอแบบนี้ครับเจอกันอีกคลิปที่สองครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ด้วยครับพี่น้องครับ นานเราจะได้เจอกันแบบนี้ครับพี่น้อง มาดูครับ ทีเด็ดครับรอบนี้ครับจะขึ้นได้ไม่ได้ครับพี่น้องครับ อ้าวแรงมาแรงแรงมาแรง โอ้ ดูครับดูครับ ดูทางขึ้นครับพี่น้อง เอาละพี่น้องคลิปนี้จบสำนีครับคลิปที่สอง เดี๋ยวตัวแรกตะลีนครับพี่น้อง เอาซ้ำนี้แหละครับพี่น้องกับบรรยากาศยามแลงครับ นี่ครับเถ่าแก่ครับ